Cyberpunk edgerunners ว่าเรื่องราวจากเมืองไนท์ซิตี้ที่โดยเดวิส ที่อาศัยอยู่กับแม่สองคนที่แม่เป็นหัวเรือหักในการหาเงินให้เดวิดไปเรียนที่สูงๆแต่การใช้จ่ายต่างๆ แล้วในวันหนึ่งแม่ของเขาได้จากไปเดวิดอยู่ในช่วงตกต่ำแล้วเขาได้พบกับลูซี่สาวนักขโมยที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาพาบงการเข้าแก๊ง บ้านเมืองไนท์ซิตี้ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลนะฮะ เรื่องย่ออาจจะไม่ดูน่าสนใจก็เป็นแนวปกตินะแต่แนะนำให้ดูเลยสนุกมาก คือ Cyberpunk เนี่ยดัดแปลงมาจาก Cyberpunk จอมัน77นะ คือจากค่าย CD Projekt Red ที่สร้างผลงาน The Witcher ทั้ง3ภาคและทำเป็นซีรีส์ที่ฉายบน Netflix ทั้ง ตอนปัจจุบันมี2ซีซั่นนะครับ Cyberpunk edgerunners ก็ดูได้ใน Netflix ได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมไปดูกันนะ Cyberpunk ก็ได้ขายจังกระแสได้ในปี 2020 นะเป็นเกมบั๊กแห่งปีเลย คือเกมมันเป็นกระแสคือมีเคียนูรีฟมันเป็นตัวละครหลัก คือเกมมันยังไม่เสร็จแต่คนมันรีบสุดท้ายเกมบั๊ก เลยจนแบบ อดดู <laughs> อดเน่นเลยเอาจริงๆผมอยากเน่นนะ คือแบบคอมผมไม่ไหว ถ้าเรื่องราคาเกมคือผมรอช่วงลดราคาได้ผมไม่มีปัญหาอะไรกับมัน แต่สุดท้ายคอมมันกินสเปคมาก ผมก็ตรงใจรวมผมก็รู้พวกยูทูบเบอร์มาเล่นนะ สุดท้ายเปิดมาตอนแรกขับรถรถลอย <laughs> คือ เนี่ยผมไม่เคยเจอนะที่แลพวกคนเนี่ยยูทูบเบอร์นะแบบเจอบั๊กในเกมคือ ไม่เคยเจอเลยผมได้เจอกับ Cyberpunk 2017 ครั้งแรก กลับมาก็เรื่อง คือ Cyberpunk edgerunners เนี่ยมันทำให้เกม Cyberpunk กลับมาเล่นทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะครับอย่าลืมไปซื้อแท้นะอย่าโหลดเถื่อนด้วยกันเกมนี้ไม่มีโหลดเถื่อนอยู่นะมั้งCyberpunk edgerunners มี10ตอนนะ ดูได้ Netflix คือมีภาคไทยด้วยภาคไทยถือว่าภาคได้ดีมากคือใส่อารมณ์ได้เต็มที่เลย คือ Cyberpunk เป็นซีรีส์ค่อนข้างจะติดเรทนะคือไม่เหมาะสำหรับเด็กดูเลย คือแบบสมมติคุณเปิด Cyberpunk edgerunners ที่ทีวีนะหน้าบ้าน แล้วแม่ลูกคุณแล้วน้องคุณมาดูโอ้ยอ๋อพี่ดูอนิเมะเหรอบ้านดูน้องบอกดูได้ไหม ได้อยู่ดีๆก็ผู้หญิงคนหนึ่งออกมาจากห้องน้ำ แล้วก็แม่คุณก็มานี่ลูกดูชี้อะไรอยู่ คุณก็หันไปเลยตัวละครผู้หญิงนั้นได้แก้ผ้าให้เห็นท้องล่างและท้องล่างและท้องบน ครับตัวอนิเมะมันทำมานั้นผมขอบอกสักหน่อยเพราะว่าได้เป็นการตักเตือนนะแต่เรื่องความรุนแรงฉากเลือดสาดพวกเนี้ย ในยุคสมัยนี้ถือว่าค่อนข้างจะเจอบ่อยนะ ความรุนแรงของตัวนี้ไม่นี่ผมเห็นบ่อยมากคือน่าจะเป็นปกติเลยนะ จำได้การ์ตูนเด็กการ์ตูนไมน์คราฟเจอโหดวันนี้ <laughs> ก็น่าจะเป็นเรื่องปกตินะฮะในความรุนแรงแต่ไม่เหมาะสำหรับแบบ เรื่องความรุนแรงหน้าเขาคนในไทยน่าจะเห็นบ่อยๆเลยนะแต่ว่าเรื่องไม่ได้ ความรุนแรงพอหยุ่นๆได้แต่เรื่องเพศเนี่ยรับไม่ได้Cyberpunk ค่อนข้างจะ จิกตกนะ คือจิกตกมาก คือตอนแรกๆดูสนุกนะเนื่องจากผมแลภาคไทยเขาภาคแบบได้ดีมาก ภาคสุดอารมณ์มากคือทางตอนจบแบบ ว้าวเว ว้าวเวมากคือแบบ เศร้า Cyberpunk edgerunners เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Cyberpunk นะเป็นภาคก่อนนะ ที่เกิดกระแสว่า ไปฆ่าไอ้เจ้า จุดจุดจุดกันเถอะ ในเกม Cyberpunk 2077 คือจริงกระแสขนาดนั้น โอ้จริงๆผมเลยผมอยากไปจริงๆนะเป็นซีรีส์กู้ เสียน Cyberpunk 2077 มากครับเนื้อเรื่อง dark ออกแบบรีภาพค่อนข้างจะสวยโอเคนะไม่ถือว่าแบบข้าม เวอร์ว้าวนะครับแต่ตัวซีรีส์นี้ผมค่อนข้างจะชอบนะเพราะว่า มันมีอะไรอย่างคือมันชอบในมุกเครื่องแบบสื่อทางเพศบ่อยแล้วคือยืนเฉยๆคุณก็เห็น ในนั้นไม่ถึงขนาดนั้นแต่คือท่าทางของตัวประกอบในฉาก เลยผมไม่เหมาะสำหรับคนที่จะแลกับครอบครัวเท่าไหร่เพราะว่า สักหน่อย ก็ ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคือแบบช่วงนี้คือ <laughs> ติดงานติดอะไรเยอะเลยก็ไม่ค่อยได้รีวิวนะส่วนตัวผมให้ Cyberpunk edgerunners ประมาณ9 เต็ม 10 นะ คือ เป็น เรื่องนึงที่ควรค่าจะดูนะทั้งภาพและเสียงดนตรีที่แบบ เชี่ย ดนตรีเพลง เศร้าจริง ผมอาจจะรีวิวไม่ได้เต็มปากนักรีวิวแย่รีวิวนี้ก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากผมก็ รีวิวตามภาษาผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องการรีวิวมาก ก็ใครอยากติดตามคลิปใหม่ก็เร็วๆนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลัง อยู่ในสร้างโปรเจกต์หนึ่งนะครับชื่อว่า Game of Thrones แล้วก็ The Home of the Dragon ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงกำลังแลอยู่ Game of Thrones น่าจะมาปีหน้าเลยมั้งเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างยาวแล้วคลิปตอนนี้ก็สัปดาห์หน้าผมก็สอบได้ด้วยประมาณวันจันทร์นะคลิปนี้ก็น่าจะลงวันเสาร์หรืออาทิตย์นะ ก็จะไม่ผิดนะคือคลิปนี้ ถ้าคุณเห็นผมลงมีมช็อตบ่อยๆก็เนื่องจากผมแบบ ไม่มีเวลาใน cast เกมนะเลยก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็หยุด2สัปดาห์นี้ก็น่าจะ cast เกมประมาณ2 สัปดาห์ติดเลยมั้ง ก็เจอกันนะครับ Cyberpunk edgerunners รอคุณอยู่ทาง Netflix อย่าลืมไปดูกันนะครับถ้ารีวิวการมีข้อผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับจุ๊บๆรักนะจ๊ะ
I couldn't wait for you to come and clear the cupboard. But now you're gonna leave with nothing but a sign.
Another evening I'll be sitting reading in between your lines. Because I miss you all the time.